ชรเอราวัณครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาเดือนเดือนกว่าครับผม
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ยะลาครับผม
ก็อยู่ที่เดิม
ใช่ครับ
มีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
มีปีใหม่ครับผม มีแสนสน
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายยังอยู่เหมือนเดิมอะเนาะยังช่วยกันอยู่
ใช่เพื่อนๆครับผม ครับผม ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
ตอนนี้อายุยี่ยี่สิบหกครับผม
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบครับผม
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับได้หมดฝีมือก็ได้เดินได้
แล้ววันนี้เรามาเจอจอมโหด
ใช่ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ได้ครับผมก็มวยแข็งแรงครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ซ้อมมาดีก็มาเดินชนกันเลย
อ่าก็ตามสไตล์เราเนาะ
ตามสไตล์ครับผม
แล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขบนเวทีทีหนึ่ง
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไปที่
อ่าราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
เพชรพหัส
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นร้อยยี่สิบเอ็ดครับผม
ร้อยยี่สิบเอ็ดก็คือเวทวันนี้เลย
ครับผม
แล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ยังครับเพิ่งมา
คิดว่ามามาเกินหรือมาขาดวันนี้
เกินไม่เกินปอนด์หนึ่งครับ
อืมก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้าเอายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรงครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่โลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่
อ่า เกือบร้อยได้
เกือบร้อยแล้วเนาะเราคนจังหวัด
ใช่ครับ ยะลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนให้กำลังใจด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ